ได้ข่าวแฟนเราคลั่งรักมาก อันนี้จริงไหม
สุดๆเลย
สุดๆเลย
สุด
สุดๆเลยเหรอ
คบกันได้ 3 วันเขาบอกกับเราว่าอะไรฮะ
เขาอยากแต่งงานเขาอยากแต่งงาน
มีแฟนแล้วนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
คบกับแฟนมานานหรือยังครับ
โอ้ ได้เดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆเอง เอ้าแล้วจากแค่7-8 เดือนแล้วฮะ
คือรู้จักกันมาแต่ว่ายังไม่เคยแบบได้คุยหรือว่าเพิ่งคบกันอะไรเงี้ยครับ
แฟนชื่ออะไรก่อนฮะ
เปรียวจิครับ
เปรียวจิ
เปรียวจิ
ได้ยินข่าวว่าคุณคลั่งรักด้วยฮะ
สุดๆครับ
สุดๆเลย
ใช่ครับใช่
แต่คุณเปรียวจิเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ทำไมคุณถึงคลั่งรักผู้หญิงคนนี้ฮะ
มันไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะไม่รักเขาเลยครับมัน
แมนติก โอเค
บอกตรงนะ เอาซะอยากเห็นหน้าคุณเปรียวจิแล้วอยากเห็นไหม
อยากเห็นอยากเห็น
โชคดีอยู่ข้างหลังเองคุณเปรียวจิ สวัสดีครับ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นด้วยฮะ
น่ารักจังเลยน่ารักมาก
นี่
แต่โกหกไม่เก่งค่ะ
เป็นยังไง เห็นลีลาของแฟนเราในรายการของเราเป็นไงบ้างฮะคุณเปรียวจิ
กะล่อนมากเลยค่ะ
กะล่อนมาก ได้ข่าวแฟนเราคลั่งรักมาก อันนี้จริงไหม
สุดๆเลย
สุดๆเลย
สุดๆเลยเหรอ
เห็นบอกว่าคบกันได้ 3 วันเขาบอกกับเราว่าอะไรฮะ
เขาอยากแต่งงาน
จริงไหม
ผมแค่เกริ่นถามก่อนครับว่าแบบเราจะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่ดี
อ๋อเอาจริงไหมจริง ๆ แล้วจับมือกันก็ได้นะเขาจะได้ไม่รู้สึกว่ามือมันแบบว่างนะ ผมไปดูช่อง TikTok ของคุณ หวานซะเหลือเกิน จะออกไปทำงานก็คือต้องหอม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 ตลอดเวลาอย่างนี้เหรอยังไงเอาเวลาจะไปทำงานคลิปนั้นคือยังไงยังไงในคลิป TikTok อันนั้นอะ
ก็ทั่วไปครับเหมือนแบบ
ทั่วไปเอาทั่วไปยังไงฮะยังไงฮะ ยังไงฮะ
กลัวแม่
อ๋อกลัวแม่ดูกลัวแม่ดู ขอหนึ่งทีขอหนึ่งที
เอาแบบ
เอาแบบทั่วไปเอาแบบทั่วไป
โอ้ยจะหอมเลยไหนเนี่ย บ้าเลย
มีอะไรอยากจะบอกแฟนเราไหม
โอ๊ยไม่บอกเลย
เอานิดนึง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 
ก็ผมบอกเขาอยู่ทุกวันอยู่แล้วว่าแบบ
ใช่
ขอบคุณที่เขาเข้ามาจริงๆเหมือนแบบว่าที่ผ่านมาไม่รู้ว่าจะผ่านอะไรต่างคนต่างจะผ่านอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้แหละครับแต่ว่าในวันนี้ผมก็อยู่ข้างเขาแล้วแล้วเขาก็อยู่ข้างผมแล้วผมอยากให้มันมีครั้งหนึ่งที่เราไปเที่ยวกันแล้วผมตื่นขึ้นมาผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากที่ได้มีเขาอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยแล้วผมก็พูดกับเขาว่าผมอยากให้มันเป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกแบบนี้ในทุกวันนี้ก็รู้สึกอยู่ครับ
อ้าวคุณเปรียวจิมีอะไรจะบอกแฟนเราไหม
ก็ขอบคุณที่เป็นแฟนหนูค่ะ <laughs> แค่นี้เลย
กอดสักนิดหนึ่งกอดสักนิดหนึ่ง ก็นี่ เฮ้ยหวานชื่นจริงนะฮะขอบคุณที่มาร่วมสนุกในรายการของเราขอให้ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยยั่งยืนและสวยงามตลอดไปเลยนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับคุณเจบีและคุณเปรี้ยวจี
เธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you เธอคนไหนโสดได้โปรดเธอ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.